ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ไม่นะ ฉันต้องขึ้นแบบนี้เหรอ โอ้พระเจ้าจอร์จ ไม่นะ ไม่
ตรงนี้ทางขึ้น
ฉันมาทำอะไรที่นี่
หายปวดฉี่นะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ นี่มันแกงเลียงชัดๆ แกงเลียงชัดๆ ไม่มีเนื้อเลย มีแต่ ผักล้วนๆ อีกแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ แล้วเราก็มาเจอกันอีกทีกับรายการ
ลองเสี่ยงดู
ลองเสียดู พี่ดา เนาะ
คือตอนแรกคิดว่ามันจะจบซีซั่นไปแล้วเนาะ แต่พอได้ย่างมาเข้าจังหวัดของกาฬสินธุ์เนี่ย มันเป็นที่ที่ท้าทายอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นลองเสียวดูของเราก็ต้องขึ้นมาท้าทายอีกทีหนึ่งลองดูทางฝั่งนู้นค่ะ
ไป โอ้ย หาทำเด้อ โอ้ยตายละ กระเทยเท่ากับ ขึ้นเขาเหรอ เป็นอะไรพระธุดงค์งี้เป็นแม่ชีธุดงค์งี้เหรอ คิดว่าจะไม่มีแล้วนะ หอบหมามากอีดอก
ยังไม่จัง
เฮ้ย โอ้ my god ยังไงล่ะทีนี้ อย่าบอกว่าตรงนั้นนะ บ้า อย่าบอกว่าตรงนี้นะโดเด โอ้ไม่ไหวนะ
ใกล้ถึงแล้ว
เฮีย หอบแดก อะไรนะเนี่ย โอ้ ดอกกระเจียว สวยมาก โอ้ย ใกล้แล้ว โอ้ยนิดเดียว โอ้ย ไม่ใช่ง่าย แล้วก็ไม่ได้ยาก รู้เลยว่า เป็นการฝึกปอดไปอีกแบบหนึ่ง ที่เราข้างหน้านูน โอ้ย ตอนนี้ก็ น่าจะประมาณใกล้ถึงแล้วล่ะ น่าจะผ่านประมาณสักสี่ร้อยได้มั้ง โหดนะคุณเลย โหดจริง สุดๆไปต่อครับ ขนาดนี้เราก็มาถึงตรงทางที่จะขึ้นไปที่ผาแดงแล้วนะคะ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ทำไมเสียงมันดูอิดโรยจังเลย เอาดังๆสิเดี๋ยวแม่เลี้ยงเบียร์ ฮะ ไม่กินแล้วจะกินอะไรจ๊ะ กินนมเหรอ กินนมเปล่า เดี๋ยวเลี้ยงนมละกันสักโหลหนึ่ง
ไม่ไหวแล้ว
ใกล้แล้วครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ก็ถ่าย
นั่นไง
โอ้ย
คลิปมาหน่อย
ขึ้นไปแล้วครับ
เอาอีกแล้วไปเอ้ย
ใกล้แล้ว ทนหน่อยครับจะได้เป็นประวัติการ
โอ้ยมันชันมากเลยนะ
การมา ธรรมชาติ
โอ้ยจบ
ยอดไม้ขึ้นไปเลยครับ ไปแล้วจ้า
หาทำ
ไปแล้วจ้านี่ไง
กระเทยเท่ากับหาทำ
อ่ะมาต้องไหวเพราะว่าถึงแล้ว
โอ้ย
ต้องไหวนะครับ
โอ้ my god
อ้าวที่เราจะไปดูอยู่ข้างหน้า ไกลนะครับ นี่ถือว่าถึงแล้ว รอบก่อน ต้นไม้ต้นนี้แหละ
โอ้ยผาแดง ผาแดง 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 ถึงแล้ว
ได้ถึงแล้วครับผม
ผาแดง ฉันจะเป็นนางไห่ใช่ไหม สรุปแล้วฉันได้เป็นนางไห่จ้า In the best ฉันคือ the best
มาเลยจ้ามาเลย
โอ้ my god สวยมาก
ธรรมชาติ ไม่มีใครมาตกแต่งนะครับเนี่ย
โอ้ สวยมากเลย สวยจริงๆ
ยังไม่ ค้นพบใหม่
โอ้ ว้าว สุดยอดมากเลย
ไม่ได้ไกลมากนะครับ
ภารกิจของเราก็สำเร็จแล้วสำหรับการเดินขึ้นไต่ผาแดง
แต่สนุกและตื่นเต้นครับ
ดูสภาพเหงื่อกูนี่
ผมมองกล้องไหนไม่รู้
ดูเหงื่อดูเหงื่อ
ไม่เป็นไรได้หมดนะ
หาทำเนาะ ทีมงานอยู่นู้นค่ะ
ก่อนที่ผมจะ ไป
ถือว่าเวกนี้ในการไต่ผาแดงสำเร็จ อันซีนในชาร์เตอร์ กับรายการลองเสียวดู เสียวจริงๆ
ก็พอขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โหรู้สึกหายเหนื่อย
ไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย